โรคหัวโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเบาหวานความดันไขมันเนี่ยสามโรคหลักๆนี้เนี่ย
อืม
จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจตีบ
อืม
ได้แล้วก็ถ้าเกิดคุมไม่ดีนะมีความเสี่ยงมากเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาหารการกินอายุเราเพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะนะ
ครับ
ครับ
นะบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปทุกปีนะ
อืม
ตรงนี้เนี่ย
<chuckles> ครับ
ถ้าเกิดว่าการดูแลสุขภาพถ้าเกิดเรื่องอาหารก่อนเนี่ยหมอก็จะแนะนำคนไข้หรือว่าคนที่เขารับมาการการตรวจเนี่ยเสมอเสมอว่าหวาน มันเค็ม
หวานมันเค็ม
แป้งนะ
อืม
ให้เลี่ยงแล้วก็ให้เพิ่มผักในมื้ออาหาร
อื
อ่าอันนี้เป็นกุศโลบายนิดนึงนะ
ม
อืม
อืมๆ
แล้วก็เป็นเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีหวานมันเค็มแป้งนี่ตรงตัวเนาะนะ
ครับ
หวานไหมครับ?
หวานมันเค็มแป้ง
ของหวานเนี่ยเข้าไปถ้าเกิดใครจวนเจียนจะเป็นเบาหวานแล้วยิ่งกินหวานเข้าไปเนี่ยมันสำทับแล้วบางทีเนี่ยระดับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
อืม
แน่นอนแล้วถ้าเกิดใครเป็นเบาหวานนะ
อืม
ครับ
โอ้คุณหมอเบาหวานเนี่ยเวลาไปเนี่ยบางคนโดนเอ็ดได้นะ
เออ
อ๋อ <laughs>
ถ้าเกิดกินหวานกินน้ำอัดลมเนาะนะของหวานพวกนี้เพราะว่าน้ำตาลที่เพิ่มสูงในกระแสเลือดเนี่ยมันส่งผลต่อภาวะหลอดเลือดได้โดยตรงนะนะนะอันที่สองคือ
ครับ อืม
ของมันแน่นอนถ้าเกิดกินมันแล้ว
ของมัน
อย่างเช่นพวกพวกจังฟู้ดหรือว่าลักษณะของกินมันเยอะๆของทอดนะพวกนี้นะ
ของทอดใช่ไหมครับ?
อืม
ทำให้ไขมันเพิ่มขึ้นไขมันที่สูงเกินเกณฑ์ในร่างกายเนี่ยจะทำให้มีภาวะหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจตีบเพิ่มขึ้นได้มีของเสียเกิดขึ้นได้ที่หลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจนะ
อืม
ครับ
สามก็คือพวกแป้งพวกแป้งนี้ก็สำทับหลายอย่างทั้งทั้งแป้งเองเนี่ยพอกินเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นของหวานได้
อืม
ของหวานพวกแป้งบางส่วนเข้าไปก็ยังกลายเป็นไขมันได้นะ
อืม
ครับ
อืมครับ
มันวนเวียนกันหมดเนาะและหมอแนะนำว่าให้เทินให้ทานผักมากขึ้น
ครับ ครับ
การทานผักมากขึ้นเนี่ยนอกจากจะได้เกลือแร่แล้วโอเคดี
ครับ
มีกากใยไฟเบอร์เนาะทำให้สุขภาวะการขับถ่ายดีลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้อีกนะฮะนะแต่
อืม
อ๋อ
อีกอันหนึ่งก็คือการที่ทานผักมากขึ้นเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นกุศโลบาย
ว่า
ครับ
เวลาเรากินผักมากขึ้นแล้วอย่างเช่นว่าเรากินข้าวครั้งหนึ่งสามทัพพี
ครับ
พอเรากินผักมากขึ้นเราจะอิ่มไปโดยปริยายเราจะกินแค่ทัพพีครึ่งหรือสองทัพพีไอ้พวกแป้งพวกข้าวเนี่ยเราก็กินน้อยลงอันนี้จะเป็นกุศโลบายด้วยเหมือนยุคหนึ่งที่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเขา
อ๋อ
ครับ
มีแคมเปญผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งสำคัญมากเราออกกำลังกายมากเท่าไหร่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เพียงพอเราต้องมีการคุมอาหารด้วย
อา ครับ
อืม
อืม
อันที่สองก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายอ่าเชื่อมา
การออกกำลังกาย
อืม
ออกกำลังกายก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดภาษาทั่ว
อืม
ไปในปัจจุบันหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าคนที่อยู่ในวงการเขาเรียกว่า
อืม
ครับ
cardio เนาะ
คาร์ดีโอ
อา คาร์ดิโอ
cardio ก็คือว่าอาจจะเดินวิ่ง
อืม อืม
อ่านะหรือว่าจ็อกกิ้งนะเดี๋ยวเดินเร็วก็ได้ให้เหงื่อแตกหัวใจเต้นเร็วขึ้นเผาผลาญพลังงาน
อืมอืม อืม
ครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยต่อเนื่องอย่างน้อยสามสิบนาทีต่อวัน
อืมครับผมอย่างน้อย
อย่างน้อย
สาม
ห้า ห้าวันต่อสัปดาห์
อ๋อต่อสัปดาห์
อ่า
อา ครับ
ต่อเนื่องสามสิบนาทีต่อวันอย่างน้อยห้าวันต่อสัปดาห์แล้วก็กินอาหารที่เขาเรียกว่าคลีนหรือว่าดีต่อสุขภาวะอย่างที่หมอแนะนำไปนะสองส่วน
อืม อืม
ครับ
แล้วก็อันที่สามคือ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไม่เครียดนะครับนะพักผ่อนให้เพียงพอบางทีอาจจะนอนบางคนนอนเต็มที่อาจจะอ่าอ่าหกเจ็ดแปดชั่วโมงนั้นสุดแล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิดอดนอนอ่าพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ภาวะร่างกายสุขภาวะนี่มีปัญหาได้เพราะมันเกิดสารที่ถ้าเกิดทางการแพทย์เรียกว่าพวกเรติคอลทำให้
อืม อืม
อืม
เกิดอ่าอ่าอ่าเขาว่าผลเสียต่อหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อันถัดมาคือปัจจัยหรือว่ากำจัดภาวะเสี่ยงอื่นๆบุหรี่นะ
ครับ บุหรี่
นะ
<chuckles> ครับ
บุหรี่บางทีหมอจะแนะนำว่า บุหรี่เหล้า
อืม
ใบจากยาสูบนะ
ครับ
ให้ขาดเลยนะครับแล้วก็ที่คนอื่นสูบเป็นควันมาเนี่ยก็ห้ามไปสูบบุหรี่มือสองกับบุหรี่มือหนึ่งเนี่ยเหมือนกัน
บุหรี่
นะครับนะ
อืม
ไฟฟ้าด้วยนะ
บุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้าก็คือบุหรี่นะ
อืม
แล้วบางทีเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องบอก ทุกท่านนะว่าพวกนี้เนี่ยบางทีมันได้สารอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปสูบบุหรี่ทั่วไปนะนะ
ครับ
อ๋อ
ไม่ดีเหมือนกันทั้งนั้น
คือไม่เหมาะทั้งหมด
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันมีสารบางกลุ่มนะฮะอย่างเช่นพวกอัลดีไฮด์ช่วยในการเผาไหม้พวกนี้จะเป็นสารก่อมะเร็งเพิ่มเติมได้
ครับ อืม
นะนะมีปัญหานู่นนั่นนี่อีกนะบุหรี่เนี่ยเป็นตัวร้ายมาก
ครับ
นะบางคนทำบอลลูนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดยังสูบบุหรี่เนี่ยอันนี้มีความเสี่ยงต่อหลอดเลือดตันนะขดลวดที่ทำไปจะตันพวกนี้ด้วยนะครับนะ
อ๋
อืม
พวกนี้อันตรายมากแล้วก็แอลกอฮอล์หมอต้องบอกนิดนึงว่าในข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยที่ว่า
อ
ครับ
ดื่มแอลกอฮอล์
สูบฉีดสูบฉีดอ
น้อยๆ อ่าน้อยๆเพื่อสุข
เพื่อเพื่อลม
า
ภาพ
เลือดลมสูบฉีด
ก็
ใช่
อ่า
ข้อมูลตรงนี้เนี่ยปัจจุบันทางการแพทย์เนี่ย
ถูกไหมครับคุณหมอ
อ่าเขาเขาเรียกว่าลดความ อ่าลดความน่าเชื่อถือหรือว่ามีลักษณะของข้อมูลเนี่ยน้อยลงมากแล้วนะ
อืม
ดังนั้นหมอจึงแนะนำว่าให้เลี่ยงนะถ้าเกิดแนะนำ
ครับ
ในปัจจุบันคือให้ขาดเลยเพราะว่า
อืม
นอกจากแอลกอฮอล์เนี่ยหมอต้องบอกว่ามันจะมีภาวะอื่นด้วยเนาะที่เรา
ให้ขาด
ครับ
ความเสี่ยงมากขึ้นนะอย่างเช่นพวกตับเนาะภาวะตับแน่แน่นอนนะ
อ่า
อืมครับ
อ่าหันมาทางผมก่อนเลยท่านผู้ชม
แน่นอนภาวะตับนะ ภาวะตับนะภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารนะไม่รวมผลต่อต่ออย่างอื่นด้วยนะดังนั้นเนี่ย
อา อา
ครับ
สำคัญมากตรงนี้นะฮะแต่ว่าในเรื่องอีกอันหนึ่งที่เห็นโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้คนที่เข้าสู่วงการอาจจะอายุน้อยลงหรือเปล่าหมอไม่แน่ใจเนาะอย่างเช่น
อ๋อเข้าสู่คุณหมอใช้คำว่าเข้าสู่วงการ
อย่างเช่น อ่าอย่างเช่นสูบบุหรี่เนาะ
<laughs> ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้
เจอง่ายขึ้น
แล้วแล้วถ้าเกิดพวก
อ่า
เจอเร็วขึ้น
พวกพวกบุหรี่มีหลายรูปแบบมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ทำให้สูบใช้ง่ายแล้วก็บุหรี่บางประเภทใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดเป็นพวกกลุ่มบุหรี่ที่ จุดสูบแบบ ได้ตรงไหนก็ได้อะไรพวกที่
แบบไฟ
อืมอืม
ว่า บางทีเข้าไปเอาไม่ได้จุดสูบอ่ะพออยากสูบก็ดึงขึ้นมาอ่าสูดสูดแล้วก็เก็บได้มันสะดวกมากขึ้นมันเข้าถึงง่ายขึ้น
อืมอืม